ล้อเล่นนะไอซ์นะครับ <laughs> แม้จะมีดีกรีเป็นนางร้ายเซ็กซี่นะครับ เรียกว่า so hot ทีเดียวสำหรับไอซ์อภิษฎา แต่ในเรื่องของความรักก็ยังไร้คู่ครับ ล่าสุดมีคนแอบแซวว่าไอซ์เนี่ยไปแอบส่องดวงของตัวเอง ให้คุณหมอได้ดูเป็นรอบที่สองจริงเท็จยังไงฮะ
ไม่ค่อยได้ไปดูอะค่ะพอรู้สึกว่าพอดูทุกทีก็จะรู้สึกว่า บางทีมันจะทำให้เราเอาเรื่องที่เราไปดูมามาตัดสินใจแทนแบบความรู้สึกหรือสมองเราที่เราควรจะคิดเองมากกว่า แต่ถ้าเรื่องความรักไอ้ว่า ควรเลือกเองมากกว่า ไอ้ว่าหมอดูเขาว่าคงไม่สามารถรู้ได้หรอกเพราะว่าถามว่าคนเข้ามามันมีไหมมันก็มีแต่เราก็ต้องแบบสกรีนเองถูกแล้วอะไรเงี้ยเชื่อหมอดูหรือเปล่าเหรอ เป็นคนเชื่อแต่ไม่งมงายอ่ะเออเป็นคนที่แบบก็จะอินกับเพื่อนแบบวันแรกๆเฮ้ยเดี๋ยวจะมีอันนี้อันนี้เข้ามาอะไรเงี้ยแต่พอถึงเวลาก็จะรู้สึกว่า เออไม่มีก็ มีเข้ามาบางทีถ้าเรายังรู้สึกว่าไม่ใช่แต่หมอดูบอกว่าเฮ้ยมันใช่อ่ะอะไรเงี้ยเราก็แบบไม่อินขนาดนั้นนะคะของไอซ์สามารถจะเป็นแนวเพื่อนเพราะว่าถ้าเข้ามาแล้วมีอะไรที่ไอรู้สึกว่าทำตัวไม่ถูกไอคงแบบ ไม่รู้ว่าจะพัฒนาไงแต่ถ้าเข้ามาเป็นเพื่อนมากับกลุ่มเพื่อนเราได้อะไรเงี้ยมันก็จะดีไอไม่เคยมีคนในวงการจีบเลยเออจริงๆไม่มีก็ไม่เคยมีข่าวคนในวงการด้วย
ชอบคนในวงการหรือคนนอกวงการมากกว่ากัน
ชอบคนนอกวงการค่ะเพราะว่า มันจะ มีเวลาที่แตกต่างกันอะไรเงี้ย
เรียกว่าตอนนี้รักไม่ยุ่งมุ่งแต่งงานอย่างเดียวค่ะ แต่ก็อย่าทิ้งช่วงนานนะคะ ระวังคานทองจะถามหาไม่รู้ตัวด้วยนะสาวไอ